เมื่อ Change สองห้าหกหนึ่ง ตั้งใจทำซีรีส์วายเรื่องแรก ความแซ่บต้องมี ความดีงามต้องเกิด ซึ่งสิ่งที่ Change ทำนะคะก็คือไปคว้าเอานิยายออนไลน์ที่ได้รับความนิยมมีคนเข้าไปอ่านมามากกว่า เจ็ดร้อย ล้านครั้ง มาทำเป็นซีรีส์โลดแล่นอยู่บนจอเป็นครั้งแรก และล่าสุดเขาได้มีการประกาศออกมาแล้วนะคะว่าใครรับบทอะไร คลิปนี้ขออนุญาตเล่าแค่ สอง ตัวละครที่ถือว่าเป็นน้ำจิ้ม น้ำจิ้มจริงๆ เพราะจริงๆมันจะมีตัวละครอื่นๆที่แซ่บอีกเยอะมาก คือจริงๆอ่ะอุ้มก็ไม่ได้อ่านแบบเกาะติดนะคะ แต่พอจะรู้เรื่องราวคร่าวๆมาบ้าง คือเรื่องราวคร่าวๆเนี่ย เบฟ ซึ่งรับบทโดยพาเวลนเรศ เบฟเนี่ยเป็นนักแข่งรถค่ะ แต่ว่าเขาเป็นคนที่มีพลังพิเศษก็คือเป็นพวกอัลฟา พลังพิเศษที่เขามีเนี่ยคือเขาจะมีความไว มีความไวกับประสาทสัมผัส เช่น การมองเห็น การได้กลิ่น พลังรับรู้ต่างๆ แล้วก็รวมไปถึงสามารถที่จะสะกดจิตได้ด้วย แน่นอนว่าใครที่จะเข้ามาหาเขาเนี่ย เขาก็จะรู้สึกว่าแบบกลิ่นมันจะแบบรุนแรง ถ้าใครที่กลิ่นรุนแรงเขาก็แบบไม่ไม่ต้อนรับอะไรอย่างงี้ใช่ปะ แต่วันดีคืนดีค่ะ อ้อลืมเล่าไปว่าเบฟเนี่ยเขาเป็นนักแข่งรถ และเขาเนี่ยได้สมญานามว่าเป็นคิงของสนามแข่ง คือไม่มีใครมาโค่นเขาได้ ปรากฏว่าวันดีคืนดีมีผู้ชายคนหนึ่งเข้ามา คนนั้นก็คือชาลี เป็นเด็กหนุ่มหน้าตาดี เดินเข้ามาคุยกับเบฟบอกว่าพี่ครับ ผมอยากจะเป็นคิงแบบพี่บ้าง พี่สอนผมได้ไหมครับ คืออยากจะเป็นนักแข่งแต่ไม่มีรถแข่ง คือแบบไม่มีอุปกรณ์ไม่มีอาวุธใดๆเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่สิ่งที่ทำให้เบฟไม่รู้สึกรังเกียจก็คือว่า อุ๊ย คนนี้ไม่ได้มีกลิ่นแปลกๆ เพราะว่าชาลีก็เป็นอัลฟาเหมือนกันนะจ๊ะ อืม แต่ความแซ่บยิ่งกว่าก็คือ เบฟบอกว่าได้สิ ถ้าเกิดสมมติว่าอยากจะให้สอนให้อ่ะ เธอต้องมาเป็นนายบำเรอของฉัน เธอ นี่แค่เรื่องย่อ ฉันกรีดนำไปทำไมกัน คือฉันกรีดนำเพราะฉันก็รู้ไงว่า Change เขาต้องแบบไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนสำหรับ Pit Babe The Series ซีรีส์วายเรื่องแรกของ Change ค่ะ